อรุณสวัสดิ์ครับพี่น้องคริสตจักรสัมพันธ์ภาคกลางทุกท่านครับทุกเช้าที่เราอ่านพระวจนะพระเจ้า จะเป็นกำลังของเราตลอดทั้งวันวันนี้ครับขอพระเจ้าทรงเมตตาเราครับพี่น้องที่รักครับเราอ่านพระวจนะพระเจ้าในโครงการอ่านพระคัมภีร์ให้จบหนึ่งรอบใน1ปีเราอ่านกันพระธรรมในพระธรรมเอเสเคียลนะครับบทที่6บทที่7และบทที่8ครับพี่น้องครับเมื่อวานนี้ด้วยเรื่องเวลานะครับ แต่เราเห็นสิ่งหนึ่งในชีวิตของเอเสเคียลนะครับคือความซื่อสัตย์ นะครับนี่คือคุณสมบัติของผู้รับใช้พระเจ้าที่เราเห็นกันในพันธสัญญาเดิมและพันธสัญญาใหม่ครับ น้องที่รักครับวันนี้ครับเอเสเคียลได้กล่าวคำพยากรณ์นะครับไปถึงบรรดาคนยูดาห์นะครับ2 message ด้วยกันเดี๋ยวเราไปดูด้วยกันครับว่า เอเสเคียลว่าอย่างไรบ้างครับ ในบทที่6และบทที่7นะครับเป็น คำเผยพระวจนะหรือคำพยากรณ์เกี่ยวกับการพิพากษาครับบทที่6จะเป็นการพิพากษาปูชนียสถานสูงหรือบรรดารูปเคารพแล้วก็คนที่กราบไหว้รูปเคารพด้วยนะครับพอบทที่7จะเป็นเรื่องของการพยากรณ์เกี่ยวกับชนยูดาห์ ว่าจะพ่ายแพ้ต่อกองทัพบาบิโลนบาบิโลนจะกรีธาทัพเข้ามานะครับจัดการพวกเขาแล้วก็นำพวกเขากลับไปเป็นเชลย เราไปดูด้วยกันครับในบทที่6นั้นมีถ้อยคำ มาถึงประชากรของพระเจ้า2ครั้งด้วยกันนะครับ ครั้งแรกครับเป็นเรื่องในข้อ1ถึงข้อ7เอเสเคียลพูดว่า พระเจ้าพระองค์จะทรงพิพากษาบรรดาปูชนียสถานสูงครับ ปูชนียสถานสูงคืออะไรครับถ้าพี่น้องถ้ามองถึงเมืองไทยเนี่ยนะถ้าพี่น้องอยากจะรู้นะครับเป็นแบบไหน ก็มองไปดูนะครับที่มีรูปเคารพใหญ่ๆโตๆตามข้างทางนั่นแหละฮะ แต่เป็นลักษณะแบบนั้นนะครับเขาก็เอารูปเคารพไปตั้งไว้บนภูเขาแล้วก็เอาเครื่องบูชาไปกราบไหว้นมัสการข้างบนนั้นนะครับในพระคัมภีร์เองก็เรียกว่าปูชนียสถานสูงนะ พี่น้องครับแล้ว <coughs> จริงๆแล้วเนี่ยครับแผ่นดินที่พระเจ้าทรง ให้เขามอบให้เขาเป็นแผ่นดินพันธสัญญาเนี่ย ให้เขาครอบครองใช่ไหมครับแต่พวกเขาทั้งหลายกลับทำให้แผ่นดินของพระเจ้าแผ่นดินที่บริสุทธิ์นั้นกลับกลายเป็นมลทินนะ ทำไมกลับกลายเป็นมลทินเพราะแผ่นดินเต็มไปด้วยการกราบไหว้รูปเคารพ นะแล้วคนยิวเองก็ไม่ได้ปฏิบัติรับใช้พระเจ้า อย่างดีเท่าที่ควรเขาไม่ได้ทำตามพระบัญญัติพระเจ้าทำไมฮะ ละเมิดพระบัญญัติต่างๆของพระเจ้า นะครับเขาไม่ได้รักษาเงื่อนไขในพันธสัญญาของพระเจ้าเลยดังนั้นพระเจ้าจึงลงโทษพวกเขาด้วยครับด้วยการ งด พระพรต่างๆที่จะลงเหนือแผ่นดินนี้ นะครับแล้ว <coughs> ในพระธรรมเลวีนิติบท18นะฮะ พี่น้องครับ เลวีนิติ18ข้อ24เนี่ยสำคัญมากเลยเมื่อใดก็ตามที่เขาทำให้แผ่นดินของพระเจ้าเป็นมลทิน ละเลยการ ทำตามพระบัญญัติพระเจ้า พระคัมภีร์ตอนนี้บอกว่า พระเจ้าจะสำรอกเขานะครับ นะฮะ พระเจ้าจะไล่เขาออกจากแผ่นดินนะ พระเจ้าจะเอาเขาออกไป ครับแล้วข้อ28บอกว่าแผ่นดินจะสำรอกเจ้าออกไป สำรอกคืออะไรพี่น้องก็คืออาเจียนออกไปนั่นแหละครับ เขาทั้งหลายจะ ถูกกวาดต้อนเป็นเชลย ทีนี้นะครับ พวกเขาเนี่ยทำให้แผ่นดินเป็นมลทินเนื่องจากด้วยนะฮะเขาไป บูชารูปเคารพครับ นะครับ รูปเคารพมาจากไหนครับมาจากคนในแผ่นดินที่อยู่ก่อนหน้านี้ซึ่งพระเจ้าทรงบัญชาให้เขาทำไมครับเมื่อเข้าไปในแผ่นดินแล้วยึดครองขับไล่ฆ่าให้เรียบร้อยถามว่าทำไมพระเจ้าจึงมีน้ำพระทัยโหดร้าย พี่น้องครับพระเจ้าไม่ได้โหดร้ายนะครับ เราต้องคำนึงถึงความบริสุทธิ์ของพระเจ้าด้วยพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าที่บริสุทธิ์และพระองค์ทรงเกลียดชังความบาป นะและพระองค์ไม่ปรารถนาให้ประชากรของพระเจ้านั้นทำบาปและไปกราบไหว้รูปเคารพหันเหใจออกจากพระองค์ถ้าประชากรของพระเจ้าไปกราบไหว้รูปเคารพแสดงว่าพวกเขาเห็นอิฐหินปูนปั้นยิ่งใหญ่กว่าพระเจ้าผู้ทรงสร้างพวกเขาสิ ดังนี้แหละครับเป็นเหตุทำให้พระเจ้าพระองค์ทรงมีพระพิโรธต่อบรรดาปูชนียสถานสูงนะครับ ผู้เผยพระวจนะชาวยิวนะครับต่างดูหมิ่นเหยียดหยาม พูดจาเหยียดหยามเกี่ยวกับรูปเคารพเนี่ยเยอะแยะมากนะครับ ในอิสยาห์66เนี่ยบอกว่ารูปเคารพเป็นเหมือนสิ่งที่ไร้ค่าไร้ราคาไร้สาระครับไม่มีอะไรเลยเป็นอนิจจัง ครับ ในพระธรรม2พงศาวดาร15 15ข้อ8บอกว่า เป็นสิ่งที่น่าสะอิดสะเอียนนะ1พงศกษัตริย์15นะครับข้อ13บอกว่า รูปเคารพนั้นเป็น สิ่งที่น่า เกลียดชังนะครับเป็นสิ่งที่น่าเกลียดชัง ส่วนเอเสเคียลครับ เปรียบเทียบว่ารูปเคารพนั้นเป็นสิ่งที่น่าสะอิดสะเอียนเหมือนกับมูลสัตว์นะ เป็นเหมือนกับมูลสัตว์เลย น่าขยะแขยงเป็นแบบนั้นนะครับ ในข้อ8ถึงข้อ10บอกว่า พระเจ้าบอกว่าพระองค์จะทรงให้บางคนเหลืออยู่ และบางคนจะหนีพ้นดาบไปท่ามกลางบรรดาประชาชาติแต่ว่าก็ถูกกระจัดกระจายไปในที่ต่างๆครับ พระเจ้า จะทำให้พวกเขานั้นถูกกวาดต้อนเป็นเชลยและพระองค์จะทำให้พวกเขารู้ว่าพระองค์ทรงเจ็บปวดอย่างไรในสิ่งที่ความเป็นหญิงแพทย์สยาของพวกเขาพี่น้องครับเขาเป็นหญิงแพทย์สยาที่โหยหาชู้รักของเขาตลอดเวลาเมื่อพระเจ้าเป็นพระเจ้าที่หวงแหนเขาแต่เขากลับหนีนะครับไปหารูปเคารพ ดังนั้น สิ่งนี้แหละครับพระเจ้าจะทำให้เขารู้ว่า ใครคือพระเจ้าที่แท้จริงพระองค์ตรัสว่าเราคือยาเวห์ นะครับ เพื่อพระองค์จะทรงนำภัยพิบัติต่างๆมายังชนชาติของพระองค์ และให้รู้พวกเขารู้ว่าไม่มีรูปเคารพหน้าไหนที่จะสามารถช่วยเขาได้ให้พ้นจากการพิพากษาของพระเจ้าไม่เพียงเท่านั้นนะครับ พระเจ้ายังทรงอนุญาต ให้กองทัพบาบิโลนนะครับเข้ามาทำลาย อะไรครับพี่น้องจำได้ใช่ไหม รูปเคารพแท่นบูชานะครับปูชนียสถานสูง และยิ่งกว่านั้นนะครับทหารต่างๆจะฆ่าบรรดาคนที่บูชาพระเหล่านั้น ให้ตายนะครับแล้วก็ศพก็วางอยู่เกลื่อนบริเวณแท่นบูชาของรูปเคารพเหล่านั้นด้วย นะครับ นี่เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นนะในพระธรรม2พงศษัตริย์18แล้วก็บทที่21นะครับ พี่น้องครับ พระเจ้าพระองค์ทรงมีพระคุณต่อคนยิวอย่างมากเอเสเคียลเองนะครับเป็นคนที่พระเจ้าทรงใช้พี่น้องเราเนี่ยชื่นชมเอเสเคียลจริงๆนะครับ เพราะว่า ถ้าในบท เมื่อวานนี้นะครับเราอ่านเราบอกว่า พระเจ้าเนี่ยให้เอเสเคียลนะครับรับถ้อยคำของพระองค์เหมือนกินพระวจนะเข้าไป แล้วไปกล่าว แก่ชนชาติที่ไหมฮะ ดื้อรั้นที่สุด เอเสเคียลก็รู้ทั้งรู้ว่าสิ่งที่เขาพูดไปเนี่ยคนที่ฟังอาจจะไม่เชื่อฟังเขาหรอก แต่เขาไปไหมฮะ ไปครับ ไปนะ และพระเจ้าก็ส่งให้กำลังใจเขานะครับ เมื่อไปกล่าวแก่ชนชาติที่ดื้อรั้นแล้วเขาไม่ฟังพระเจ้าเลยให้ไปกล่าวกับคนต่างชาติที่เขาเชื่อฟังเอเสเคียล สิ่งเหล่านี้นะครับเราเห็นว่า เอเสเคียลเป็นผู้รับใช้พระเจ้าที่มีความซื่อสัตย์จริงๆ เป็นเครื่องเตือนใจพวกเราครับเมื่อพระเจ้าทรงให้เรากล่าวพระเจ้าพระเจ้าแก่คนไทย ถึงแม้เขาจะฟังหรือไม่ฟังเชื่อหรือไม่เชื่อ มันเป็นเรื่องของเราที่เราจะต้องกล่าว นะครับเป็นเรื่องของเขากับพระเจ้าที่เขาจะเชื่อหรือไม่พระวิญญาณจะทรงมีพระเมตตาต่อเขา เขาจะเปิดใจ พระวิญญาณจะทำกิจในจิตใจของเขาเขาจะเปิดใจและรับถ้อยคำของพระเจ้าผ่านทางข่าวประเสริฐที่อยู่ในชีวิตของเรา ในบทที่7ครับ มาแล้วจ้าภัยพิบัติมาแล้วจ้า เอเสเคียลนะครับกล่าวถ้อยคำเป็นครั้งที่2นะครับ จุดบอกว่าจุดจบนั้นมาแล้วนะเอเสเคียลพูดว่า ภัยพิบัติจะทำให้กรุงเยรูซาเล็มล่มสลายกำลังมาแล้ว นะครับพี่น้องครับในบทที่7เนี่ยนะครับ มีอย่างน้อย9ครั้งนะครับที่พูดคำว่า ภัยพิบัติมาแล้วนะครับมาถึงพวกเขาแล้วพระเจ้าทรงใช้บาบิโลนเป็นอาวุธ นะครับในตอนนี้ เราเห็นคำว่าใช้คำว่าไม้เรียวใช่ไหมครับ อมตะธรรมใช้คำว่าไม้เรียว ส่วน2011เนี่ยใช้คำว่าไม้พลอง ความหมายเดิมจริงๆแล้วนะครับเป็นไม้ที่ใช้สำหรับตีนะครับแต่ว่ามันอันใหญ่หน่อยนะฮะ ไม้พลองเนี่ยนะครับไม้เรียวเนี่ย คือบาบิโลนครับที่พระเจ้าทรงใช้เพื่อตีเขา ในฐานะที่เขาเป็นคนยามใช่ไหมพี่น้อง เป็นคนยามหน้าที่คนยามคือต้องบอกถึงภัยที่กำลังจะมาถึงคนยูดาห์ บอกว่าภัยมาถึงแล้วมาถึงแล้วต้องตีเกาะไหม ตีเกาะก็จองห้องเจ้าข้าเอ้ยมาแล้วนะ เพราะฉะนั้นการพิพากษาเนี่ยนะครับเป็นเหตุเพราะว่าพวกเขากราบไหว้รูปเคารพนะครับ แล้วก็มีวิธีเดียวเท่านั้น คือจะต้องเอาพวกเขานะครับกวาดก็ออกจากแผ่นดิน และเอาไปเป็นเชลยนะครับแล้วก็สร้างใจเขาใหม่ เพื่อเขาจะได้กลับเป็นคนใหม่ครับ ในบทที่7นะครับข้อ7มีอยู่คำหนึ่งน่าสนใจคือคำว่า หายนะนะครับของพวกเจ้ามาถึงแล้ว ครับหายนะมาถึงแล้วนะครับคำว่ามาถึงแล้วเนี่ยมีซ้ำกันถึง2ครั้งนะ มันเป็นเรื่องของภาพของ มันสิ่งที่เวียนมานะครับสิ่งที่เวียนมาทุกเช้าในความหมายภาษาเดิมมันเป็นแบบนั้น นะครับแล้วก็เหมือนกับการถักทอเป็นมงกุฎ จริงๆแล้วพวกเขาเนี่ยทอมงกุฎแห่งความบาปที่น่าสะอิดสะเอียนในสายพระเนตรพระเจ้านะครับ แทนที่พวกเขาจะสามารถสวมมงกุฎแห่งสง่าราศีของพระเจ้า นะครับเป็นชนชาติพิเศษของพระเจ้าในแผ่นดินอันมืดมิดเหล่านั้นแต่ กลับไปยุ่งกับสิ่งที่น่าสะอิดสะเอียนฮะ ในข้อ10ถึงข้อ21นะครับ เอเสเคียลวาดภาพ ให้พวกเราเห็นนะครับเป็นภาพที่ชัดเจนก็คือว่า พระเจ้าพระองค์ทรงอดกลั้นพระทัยไว้ นะครับไม้เรียวที่อยู่ในมือเนี่ย มันเบ่งบานเต็มที่แล้วพร้อมที่จะหวดเต็มที่แล้วครับ ดังนั้นความบาปที่เขาทำเองเป็นไงครับ มันก็ผลิบานเต็มแล้วฮะมันถึงเวลาเก็บเกี่ยวแล้วครับ ความเย่อหยิ่งก็ผลิดอกเห็นไหมครับ ความรุนแรงก็จำเริญขึ้นเป็นไม้พองของความชั่ว ดังนั้นจะไม่มีใครหลงเหลืออยู่เลยนะครับในแผ่นดิน มีคนถามว่าทำไม พระเจ้าถึงโหดร้ายกับชนชาติอิสราเอลชนชาติที่พระองค์ทรงเลือกสรร พี่น้องคิดดูแล้วกันนะครับ ถ้า ลูกของเรา มา ไปยุ่งเกี่ยว กับสิ่งที่เป็นยาเสพติด ไปยุ่งเกี่ยวกับสิ่งที่ผิดกฎหมาย นะครับแล้วทำตัวน่าอับอายในฐานะที่เป็นลูกของเรานะครับ พี่น้องครับคนที่เป็นพ่อเป็นแม่ นะครับที่รักลูกเนี่ยเขาจะไม่ปล่อยลูกไปเฉยๆนะครับเขาจะทำบางสิ่งบางอย่างเพื่อให้ลูกหันหลังกลับมา เพื่อทำในสิ่งที่ดีสิ่งที่สมควรทำ นะครับทำในสิ่งที่พ่อแม่ทำ ดังนั้นพระเจ้าก็คาดหวังให้เขาเป็นอะไรครับ เป็นแสงสะท้อนแห่งพระสิริของพระองค์ ในโลกนี้ฮะ แต่เมื่อ ลูกหรือประชากรของพระองค์ไม่เป็นแสงสะท้อนของพระองค์แล้วเนี่ย นะครับนอกจากไม่เป็นแสงสะท้อนยังนำความอับอายไปยังพระองค์อีก นะครับพ่อแม่ไม่นับถือไปนับถือใครก็ไม่รู้ อะไรแบบนี้ครับพี่น้องดังนั้นพระเจ้า จึงต้องจัดการเขาขั้นเด็ดขาดนะครับโดยให้ใช้บาบิโลนนั้น มาตีสอนพวกเขานะครับกวาดต้อนพวกเขาไปเป็นเชลยฮะ นี่นะครับคือสิ่งที่พระเจ้าทรงนำครับบาปของพวกเขาได้โตเต็มที่ฮะ ซึ่ง ตอนนี้นะครับอิสยาห์เคยใช้ภาพจำลองที่คล้ายกันเมื่อบรรยายของการรุกรานของอัสซีเรีย นะครับผู้ที่รุกรานนั้นเป็นเหมือนไม้เรียวที่พระเจ้าทรงประทานมา ดังนั้นภาพเอเสเคียลก็คิดไว้เหมือนกันไม้พองคือใครครับไม้เรียวคือใคร เนบูคัดเนสซาร์ความเย่อหยิ่งแบ่งบานเต็มที่ก็คือพระเจ้าจะลงโทษประชากรของพระองค์ พวกเขาจะสามารถเห็นความบาปความชั่วของตัวเองได้ครับเขาจะพ้นพบความชั่วในตัวเขาเองได้ นะครับ ในข้อ 12 เป็นต้นไปนะครับเมื่อประชากรของพระเจ้า ไม่ได้ไปวางใจพระเจ้าแล้วเนี่ย เขาไปวางใจสิ่งอื่นนะครับเช่น ความมั่งคั่งทรัพย์สินเงินทองแทนที่จะวางใจพระเจ้า พระเจ้าจึง นะครับมีแผนที่จะทำลาย สิ่งที่พวกเขาวางใจ ความมั่งคั่งใช่ไหมพระเจ้าทรงทำลายความมั่งคั่งของเขา เมื่อใดก็ตามนะครับที่พวกเขาวางใจเรื่องเศรษฐกิจวางใจเรื่องระบอบการเมืองวางใจเรื่องกำลังทางการทหารและ ลดความสำคัญของพระเจ้า นั่นแหละครับพระเจ้าจะทำให้พวกเขารู้ว่าพระองค์ทรงเป็นพระเจ้า พระยาเวห์ทรงเป็นพระเจ้า นะครับพี่น้องครับ ด้วยเหตุที่ว่าประชากรของพระเจ้านั้นรักเงินรักทองและเราก็รู้ว่าเงินทองเป็นมูลรากแห่งความชั่วทั้งมวลใช่ไหมครับ ตัวเงินนั้นมันไม่ผิดหรอกครับแต่เงินนั้นมันทำให้ใจเราแกว่ง พี่น้องสำรวจตัวเอง นะครับสำรวจตัวเองว่าท่านให้ความสำคัญ ทรัพย์สินเงินทองนะครับการทำมาหากินความมั่นคงของชีวิตมากกว่าพระเจ้าหรือเปล่า ถ้า ท่านให้ความสำคัญสิ่งเหล่านั้น มากกว่าพระเจ้า ไอ้สิ่งเหล่านั้นแหละครับมันคือรูปเคารพในชีวิตของเรา พี่น้องครับเงินทอง สะสม มันทำให้เรา มีความสุขพอใจใช่ไหม แต่ไม่ใช่เลยครับ พระเจ้าต่างหากครับเป็นแหล่งแห่งความพึงใจของเราทุกๆคนครับ แน่นอนครับพี่น้องพระพรนั้นมาจากพระเจ้า ในฐานะที่เป็นประชากรของพระเจ้าเนี่ยพระเจ้าทรงอวยพรพวกเรานะ ให้เรามีทรัพย์สินเงินทองถูกไหมฮะ แล้วถ้าเราใช้ทรัพย์สินเงินทองเหล่านั้น มาสร้างรูปเคารพล่ะ นะครับ มาสร้างบางสิ่งบางอย่างที่มันสำคัญกว่าพระเจ้า มันจะกลับกลายเป็นรูปเคารพในชีวิตเราทันทีครับ และพระเจ้าไม่ทรงปรารถนานะครับ ที่เราจะให้เราเอาทรัพย์สินเงินทองหรือของประทานที่พระเจ้าทรงให้เรามาเนี่ย เอาไป บำรุงบำเรอ นะครับเนื้อหนังตัณหาหรือไปสร้างรูปเคารพในชีวิตของเรา เมื่อนั้นครับถ้าเราใช้สิ่งเหล่านั้นไปทางที่ผิดครับ สิ่งเหล่านั้นไม่ได้เป็นไปตามพระประสงค์ของพระเจ้าในชีวิตของเรา พี่น้องครับ นั่นคือรูปเคารพในชีวิตเรา และถ้าเรายังใช้สิ่งเหล่านั้นเป็นรูปเคารพชีวิตเราพี่น้องครับพระเจ้าจะทำลายเราครับ ทำลายเรา นะพระเจ้าจะสำลอกเราออกจากแผ่นดินของพระองค์นะ ให้เราได้เปลี่ยนแปลงใจใหม่ครับ เราบอกกับพระเจ้าว่าพระองค์สำคัญที่สุดครับไม่มีสิ่งใดสำคัญกว่าพระองค์ทรัพย์สินเงินทองในโลกนี้เป็นของชั่วคราวครับ ได้มาก็หมดไปแต่พระเจ้าอยู่กับเราชั่วนิรันดร์ครับพี่น้องครับหลายคนเนี่ยทำมาหากินราวกับว่าชีวิตนี้จะอยู่ใช้เงินบนโลกนี้ตลอดชั่วนิรันดร์กาล แต่ไม่ใช่ครับพี่น้องที่รักครับเราอยู่แป๊บเดียวชีวิตเราเหมือนหมอกในยามเช้าสายเข้ามันก็จางไปแล้วครับ ขอพระเจ้าเมตตา ในบทที่8ครับ พระเจ้าทรงให้ เอเสเคียลนะครับได้รับนิมิตนะเอเสเคียลอยู่ที่บาบิโลนนะพระเจ้าทรงรับเข้าไปครับ รับเข้าไปให้เห็นภาพในพระวิหารว่าประชากรของพระเจ้านั้นทำสิ่งที่น่าสะอิดสะเอียนขนาดไหน นะพระเจ้าสำแดงให้พวกเขาเห็นว่าโอ้ประชากรของพระเจ้าเนี่ย ทำสิ่งที่ชั่วร้ายอย่างยิ่ง ครับและเอเสเคียลเองก็เห็นนิมิต บุคคลที่มีลักษณะเดียวกันกับบุคคลในบทที่1นะครับก็แสดงถึงพระเจ้าผู้ทรงสง่าราศีผู้เปี่ยมด้วยพระสิรินะครับ ที่ทรงประทับอยู่บนบัลลังก์แห่งการสรรเสริญ พระเจ้าทรงให้เอเสเคียลไปดูสิ่งที่น่าชั่วร้ายนะครับไม่ว่าจะเป็นภาพสัตว์เลื้อยคลานสิ่งที่น่ารังเกียจ รวมทั้งรูปเคารพทั้งหมดของพงศ์พันธุ์อิสราเอล และไม่เพียงเท่านั้นนะครับ พระเจ้ายังนำให้ เอเสเคียลไปดูบรรดาผู้อาวุโสนะครับ70คน ยิ่งหนักเลยนะครับเพราะผู้อาวุโสเนี่ยอยู่ในความมืดแล้วก็มีรูปเคารพของตนเองด้วย ทำให้ นะครับเรารู้ว่า <coughs> คนอิสราเอลในเวลานี้เนี่ยเหมือนกับคนอิสราเอลตอนเมื่ออยู่ตรงภูเขาซีนาย เมื่อโมเสสขึ้นไปบนภูเขานะครับแล้วก็อยู่บนที่นั่น40วันที่นั่นมีทั้งเปลวเพลิงมีฟ้าแลบฟ้าร้องเขาก็คิดว่าโมเสสตายไปแล้ว เขาเลยว่ามาปั้นพระเจ้ากันเถอะในบริบทตอนนี้คล้ายๆกัน เพราะเขาคิดว่าเมื่อ <coughs> บาบิโลนเข้ามาแล้วนะครับการกระดานกระหารโรคระบาดสงครามที่เกิดขึ้น เป็นสิ่งที่พระเจ้าทรงทอดทิ้งเขาแล้ว ไหนๆเมื่อพระเจ้าทอดทิ้งแล้วเราไปหาพระอื่นดีกว่านี่คือความรู้สึกของคนอิสราเอลครับ บอกว่าพระเจ้าไม่ทอดพระเนตรเห็นเราแล้วพระองค์ทรงทอดทิ้งแผ่นดินเราแล้ว นะครับแต่พระเจ้าบอกว่าเราเห็นสิ่งที่น่าสะอิดสะเอียน อย่างมากเลยและมากยิ่งกว่านี้อีกที่เขาทำกัน นะครับ และสิ่งที่น่าสมเพชที่สุดก็คือประชากรของพระเจ้าครับไปร้องไห้กับเทพทัมมุสครับเทพนี้นะครับเป็นเทพใบไม้ฮะ เมื่อถึงฤดูแล้งเนี่ยใบไม้มันตกลงมาใช่ไหมมันแห้งเหี่ยวใช่ไหมครับ เขาบอกว่าเทพเนี่ยตายลงมาบนโลกแล้วนะครับต้องร้องไห้คร่ำครวญเพื่อให้เทพเนี่ยได้กลับมามีชีวิต เพราะว่าถ้าเทพนี้ตายนะครับพืชพันธุ์จะไม่มีสีเขียวพอถึงฤดูใบไม้ผลิไปไงก็กลับมามีสีเขียวเขาก็ชื่นชมยินดี โอ้โหพี่น้องครับเราเห็นความปัญญาอ่อนนะครับของคนที่ไปกราบไหว้รูปเคารพเหล่านี้เนี่ย คือพระเจ้าเรียกว่าโง่เขลานะครับ สะอิดสะเอียนไร้สาระพี่น้องครับจริงๆแล้วเอเสเคียลเนี่ยก็พูดประนามเยอะมากนะ พี่น้องก็อย่าเพิ่งไปเบื่อแล้วกันนะครับเพื่อได้ตกไปในจิตใจพี่น้องว่า พระเจ้าทรงเกลียดชังรูปเคารพเหล่านี้นะครับ พี่น้องครับพระเจ้าบอกว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ย เป็นการที่เยาะเย้ยพระองค์ครับ นะทำราวกับว่าให้พระองค์ทรงอิจฉาพระเหล่านั้นเนี่ย แต่พระองค์ไม่อิจฉาครับพระองค์มีแต่พระพิโรธที่จะมาถึงคนเหล่านั้น นะครับ ขอพระเจ้าเมตตาพวกเราครับเราเห็นความเสื่อมโทรมทางด้านฝ่ายวิญญาณของ คนยิวในสมัยนั้น เราเหมือนกันครับ อย่าให้จิตวิญญาณของเราเสื่อมโทรมจนเราไม่เอาพระเจ้า นะครับพี่น้องคนไหน ที่เคยลิ้มรสพระคุณของพระเจ้าแล้ววันนี้เขาหนีห่างไปนะครับพอเจอโควิดหนีไปก็ขอพระเจ้าเมตตาเขาครับ ถ้ายิ่งเขากลับไปหารูปเคารพพี่น้องครับเขากำลังยั่วยุพระพิโรธของพระเจ้า ขอพระเจ้าเมตตานะครับอย่าให้ สิ่งที่เขาทำเนี่ยพระเจ้าถือว่าเป็นการล่วงประเวณีในฝ่ายวิญญาณ ครับขอพระเจ้าช่วยให้พวกเรานั้นยังยืนหยัดมั่นคงอยู่ในความเชื่อนะครับเป็นดำเนินชีวิตที่พระเจ้าทรงพอพระทัย เอเมนไหมครับพี่น้อง ขอพระเจ้าช่วยเรานะครับ พี่น้องครับนี่คือบทสรุปครับของพระธรรมเอเสเคียลบทที่ 6 บทที่ 7 และบทที่ 8 นะครับและวันพรุ่งนี้เรามาพบกันครับขอพระเจ้าทรงอวยพรพี่น้องครับ